สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า วันนี้กับวันที่ 25 มิถุนา 2563 ค่ะ วันนี้ก็พามาเลาะทงอยู่เลยค่ะ เลาะทงหาเลาะทงหาเลาะทง ควายเพิ่นกำลังจะเอาเข่าคอกค่ะกำลังจะเมื่อ นี่ ความทางมาพอดีเลย ทางนั้นบ่ได้ไป มาทางนี้ ฝูงนี้มันจะเข้าป่าเลยค่ะนี่ จะเข้าป่าเข้าป่าแล้วจะบ่เห็น เวลาเข้าป่าแล้วจะบ่เห็นเลยฝูง พอดีมาถ่ายตรงนี้พอดีเลย พอดีเห็น โอ้ มานั้นก็มีบ่ กำลังมาทางนั้นก็มี อันนี้จะเป็นฝูงเล็กๆค่ะ ตัวเล็กๆอยู่บ่ใหญ่ปานใดนะ มันจะมีตัวน้อย ตัวกำลังอัน ปีปลายล่ะ ปีปลาย2 ปีนี่ล่ะ ดูดิ เสียงเขียดก็ดิ แอบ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 นะ แอบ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  โอ้มื้อนี้บ่ตามคันนาโอ้ บ่ตามหนทาง เพิ่นเอาลงมาทางนี้ หลังจากเพิ่นก็ไปตามหนทาง อันนี้เพิ่นจะเข้าป่า เข้าสวนเข้าไปอีกโอ้ยย้อนมาลัดหม่องนี้เนาะ สั้นแล้วบ่เห็นแล้ว เพราะว่ามันหลายเด้ฝูงควายแถวนี้ก็หลายหลาย หลายอยากซ้ำๆกันล่ะกับอันทางผู้ ทางนครพนมผู้ แถวนี้ก็หลายคือกัน กำลังขุนกำลังเลี้ยง กำลังจะใหญ่พอละ กำลังจะโตพอละ ขุนไว้ 2-3 ปีผู้ได้แต่ละคอก็เลย ขุนไว้แล้วก็ แบ่งขาย เอาทางหลังก็มีนะ ทางพี่ก็มี โอ้เบิ่งฝูงนี้ก่อน ฝูงนี้ฝูงนี้ ค่ะ บ่ตื่นบ่บ่ตื่นบ่ บ่ตื่นข่อยบ่ พุ่นนะวัยรุ่นขนาดเลยพุ่นเด้ พุ่นเด้วัยรุ่นน่ะตื่นแล้วเด้ตื่นแล้วเด้ ตื่นแล้ว ท้องฟ้าก็มืดมืดครึมๆหมดละ ก็เลยบ่อันนั้น บ่แจ้งปานใดน่ะ บ่แจ้งปานใด ควายคอกนี้ค่ะมีแต่ตัวใหญ่เด้อเพิ่นว่า แบบ มันกลายสายพันธุ์นะ เพิ่นหาพ่อพันธุ์ดีๆมาผสมกะ กลายสายพันธุ์ก็ใหญ่เลย เสมอรุ่นกันเลยนี่คอกนี้ คอกนี้จะไข่แน่นะ จะไข่กว่าคอกอื่นแน่นะ ข้ามมาเบิดแล้วบ่คะ เบิดแล้ว เอาไปทางใดแน่ ไปหนทางพู้นบ่ ไปหนทางพู้นบ่ โอ้ทางนั้นทางนี้เบิดแล้ว ค่ะ ยังแต่ทางนั้นนั่งหนทางพู้นบ่ ทางสะพานพู้น โอ้ ทางสะพานหัวสัน ทางนี้ขามเบิดสิเบิดละ โอ้ยมีตัวเมียเนาะ ตัวเมียแล้วฮะ ควายเทือกสองตัว เป็นตัวเมีย มีท้องเบิดบ่ โอ้มีท้องเบิด เนี่ยมันแผ่มันพื้นหันแล้วนี่ ตัวเมียท้อง จักโตของเจ้า แปดตัว แปดตัว ตัวเมีย ตัวผู้จักโตกะ
ตัวเมีย ตัวเมียหก
ตัวเมียหก ตัว
ตัวผู้ สอง
ตัวผู้สองแปดแปดตัวเนาะ โอ้ ดูดิ อิ่มขนาดเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่แห้งอยู่บ่
แห้งอยู่ดิมันบ่โดนปานใดประมาณสัก2-3 ชั่วโมง
บ่โดนเนาะ พอดีได้น้ำอันให้ควายแมบเนาะ ตอนนั้นคอยไปโทรไปลงไปทางนั้นน่ะควายแมบหันโตเอาโตเอาโลเอาเล็กอยู่เลย ของเจ้าคือบ่เจ้ามันลงอยู่บ่ของเจ้า
จ้อยบ่ติ
มันคือบ่โตนไหม
มันนอนแล้วเมื่อกี้นี่แหละ
ลงน้ำเมื่อกี้นี่ โอ้ที่ขามานะ
เออ
มันก็เลยใส่เนาะ
เออ
<laughs> ซุมนั้นโดดอันแม่พี่ตัวมโดดออกโลกออกเล็กอยู่เลย บ่งาม ออกโลกออกเล็กอยู่หั่นนะ โอ้ผู้เด็กกำลังมาผู้เด็กทางนั้น
เออพุ่นล่ะไปแม่ไปแม่
ค่ะค่ะ กำลังมาเลยค่ะทางนั้น ไปก่อน
เออยังลัดไปล่ะ
จ้าจ้า
ยังทางดินขาวๆยังคัก
ค่ะค่ะ
กล้วยตัวใจขายแล้ว
ค่ะ
กล้วยตัวใจขายแล้ว
ขายแล้วบ่
เออ
ขายไปไส
ขายให้ตาสมบูรณ์
บ่จักโตแล้วขาย
ขายสี่ตัว 98,000
เต้โอ้ ขายแล้ว โอ้ ขายแล้วท่านของนะ ของว่าสิขายขายก่อนละ ยังพอได้มาถ่ายเลย ฝูงนี้ ฝูงนี้อีกฝูงหนึ่ง นี่กำลังไหลเขาคอกเลย ลุดลุดไหลลุดลุด โอ้ตัวนั้นคือแล่นแท้ เอาคือเบิ่งแท้นะ ฮะ คือเบิ่งแท้ เอา สิโดดใส่บ่ อย่าเด้ อย่าข้ามน้ำมาเด้อ พอดีเบิดพอดีฝูงนี่ เข้าบ้านเบิดแล้วพอดี พอดีเบิดเลย ฝูงสุดท้าย เข้าบ้านหมดแล้ว คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้กิตติมาสาวบ้านดอนแหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า